สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังแฟนรายการที่เคารพรักทุกทุกท่านครับพบกันในช่วงบ่ายของวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อากาศช่วงนี้นะครับก็ยังคง มีลักษณะของอากาศร้อนในตอนกลางวันอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันครับเมื่อแต่ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปจะเริ่มมีฝนหลายขึ้นในภาคอีสานตอนบนของเฮาครับก่อนที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับในช่วงวันที่ ยี่สิบ เป็นต้นไปนะครับ มาเบิ่งข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยากันจะเห็นว่าช่วงนี้ครับนะครับตั้งแต่มื้อนี้ไปนี่ละนะครับ ลมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นครับในขณะเดียวกันภาคอีสานของเรามีอากาศร้อนในตอนกลางวัน การปะทะกันของมวลอากาศนะครับก็เฮ็ดให้เกิดเป็นฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้นะครับจะสังเกตเห็นว่านะครับในมื้อนี้นะครับภาพถ่ายดาวเทียมที่ถ่ายออกมาเริ่มมีจุดของกลุ่มฝนนะครับค่อนข้างหลายนะครับเกิดขึ้นในภาคอีสานของเรานะครับ นี่นะครับก็ค่อยๆเกิดขึ้นนะครับเป็นจุดสีน้ำเงินนี่นะครับมาเบิ่งภาพเรดาร์ที่นี่นะครับภาพเรดาร์ของสถานีเรดาร์ขอนแก่นนะครับก็จะเห็นว่ากลุ่มฝนนะครับแทบจะปกคลุมกระจายกันอยู่ทั่วทั้งภาคอีสานเลยทีเดียวนะครับจะเห็นหลายในจังหวัดชัยภูมินะครับขึ้นมาทั้ง จังหวัดเลยหนองบัวลำภูอุดรธานีครับขึ้นไปทั้ง สกลนครนครพนมนะครับมาเบิ่งเรดาร์ของสกลนครนะครับกลุ่มฝนที่เห็นนะครับแม้ว่าส่วนหลายจะยังคงอยู่ทางตอนบนๆนะครับประเทศเพื่อนบ้านแต่ยังไงก็ตามนะครับบริเวณจังหวัดบึงกาฬหนองคายนะครับ อุดรนครพนมนี่ก็ฝนค่อนข้างหลายนะครับ แล้วก็ยังคงเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงช่วงค่ำนะครับก่อนฝนจะน้อยลงไปแล้วก็มาหลายขึ้นในช่วงดึกนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับการคาดการณ์ของฝนนะครับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็อยู่ที่ประมาณ ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับที่สำคัญคือมีลมกระโชกแรงนะครับอากาศร้อนนะครับในตอนกลางวันนะครับสำหรับอีสานตอนบนเนี่ยนะครับในภาพรวมนะครับอาจจะเห็นว่าน้อยนะครับแต่จังไดก็ตามพอไปลงรายละเอียดจังหวัดแล้วนะครับหลายพื้นที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ในหลายๆจังหวัดนะครับบ่ว่าจะเป็นทั้งจังหวัดนครพนมสกลนครจังหวัดบึงกาฬนะครับอุดรธานีหนองคายจังหวัดเลยชัยภูมินะครับ เนี่ยจังหวัดเราเนี่ยนะครับฝนเกิน ประมาณเกินกว่าสี่สิบนะครับอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับอุณหภูมิสูงสุดในช่วงวันครับยังคงมีอากาศร้อนนะครับ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสครับต่ำสุดในช่วงกลางคืนนะครับ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสก็ถือว่าช่วงนี้นะครับอากาศที่ร้อนอยู่แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองตามมานี่ก็ พี่น้องบ้านเฮานะก็ต้องเตรียมรับมือนะครับทางอุตุเองนะครับก็มีการแจ้งเตือนฝนตกหนักนะครับอาจจะมีบางพื้นที่ฝนตกหนักมากตกหนักมากได้นะครับในช่วงวันที่ถึง ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้นะครับ ก็แทบจะทุกจังหวัดในภาคอีสานกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับอีสานตอนบนเฮานะครับฝนตกหนักถึงหนักมากได้นะครับอาจจะมีน้ำท่วมขังนะครับ เฮ็ดให้ท่วมขึ้นมาถึง ทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับในเขตที่ระบายน้ำได้ค่อนข้างลำบากนะครับอันนี้ก็ต้องเตรียมรับมือนะครับช่วงนี้นะครับไปวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับเอาจริงๆตั้งแต่มื้อนี้ไปเริ่มมีฝนแล้วนะครับก็ต้องระวังนะครับระมัดระวังให้ดีนะครับ สำหรับ ภาพพยากรณ์อากาศนะครับในวันนี้นะครับก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวค่อยติดตามอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับการ พยากรณ์อากาศและก็การติดตามกลุ่มฝนที่จะตกหนักในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก นะครับกันอีกครั้งหนึ่งทั้งเว็บไซต์และก็ เฟซบุ๊ก ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงตอนบนนะครับมื้อนี้ก็คงจะมีเพียงแค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่มื้ออื่นสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน